เจริญพ่อสถานยิยมทั้งหลายมันจะมาผ่าการแสดงพามาบึงวิวมุมสูงของนครปากเซเทึงพู้เสลาผเคยมาเนาะสีหูเนาะสีเห็นที่เห็นอยู่ห่น,มนเมืองอนครปากเซ ว่าเนาะัว่าขาไน้ำคลองขาไปคลองนี่ซุปเปอร์รถน้ำกัน,นซุป,ปาาเปอร์รถน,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 นี่น,นี่ซุปเปอร์รถผ้านมาแล้วสักมาเบียกอันนึงเนาะท่านมันต่ากันก็นี่อาโฟนก็ติตกเนาะมันรึ้ว่าฝ่าสิคกึมๆเนาะนุูนะกีเฟื่อยท่านโยม โอ้สูงขนาดเนาะสูงเป็นสูงเลยโอ้เป็นปลาเป็นปลาแบบธรรมศาสตร์เยวอมทุ่มเลยงดงามดีสูงเป็สูงเนาะมุมสูงผู้ใดขึ้นมานี่แม่นเห็นเดีวเบิดองนานยูเห็นเดีวเบื้เห็นหอดสนามบินเนาะุ้บนะสนามบินใช้เบิ่งสนามบินเด้อบ่ไปซุ่มอะไรสักหน นี่สนามบนินนี่คือสนามบินเป็นยังไงผู้สละผู้สละถ้าอันยุ่งเพิ่มพูดวันนี้มามาน,าค,นครปัตตานีเรยขึ้นมาแวะมาเก๊าผ่าเบิงนนง้งชนะ่างเทิงเนาะช่วงโควิดแน่เนาะเอ้า,อารู้สึกว่าฝนตกเลรอเนาะ จะได้กลับเยะไเนาะฝนตกแล้วท่านุ่มเออฝนตกแลวฝนกำลังตกม่มีคนเนาะในสวนม้มีคนเพียะบน้นคือท่งไหนฝนมาตกเลยเนาะฝนกระ เพราะไปเสด้เรื่องทางเมืองสุกุมารนะท่านยู่อ่าเดินทางเมืองสุกุมารเนาะเดึกเลไนะอารมณ์ตัวคนด้วยน่าทึ่งเลยล่ะพูดเสียเราใส่แม็กก์ไปป้องกันโควิดเพราะว่าช่วงนี้โควิดยังระบาดอยู่ท่านย่มเนาะสนายทุกคนทุกทางอ่ามีสติด้วกัน ในการไปกันมาอัตมานี่ก็ยังมีสตีนมากมีสตีบนนันไดคนในอาทางบรไดเขาไปเนาะเห็นลำกันนี่นะมีเทิงพูดสะละคพ้มได้มากกัลมาเทียวเลยเนาะมาเทียวมาส่วนไปบรรยากาศสละ ฮอนอถลังนีงานเนาะอถลังงานดีนี่เห็นทีว่าเห็นผักลายเนาลังผัดผาละลายโมเมนต์ต้องมัต้องซ้ำบ่อยองค์อาต้อง้องค์อยูบ้นลมสโควิดบางคนก็ไปไซเนาะ บางคนกับบรอดแบไซส์สนั่นนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนตุกฐานเด้อ,อห้มีกำลังใจสูงกัน้ำกันเนาะโอ้ยมากกับเฮาเนาะห้คือผมก็เห็นไะ บรรยากาศข้างล่างงดงามงดงามพี่น้องครเบิงผู้สาเหล่าผู้ซาเหล่าม้งีความเป็นมาขนมได้มุ่งข้างลังเนาะงดงามพี่สิภาพไปเหิงใหญ่เนาะพีไปลงไปเบิงผหไ่ไปไปใหญ่ มุมข e ้างหลังถูกผาลายต่างเรื่องนี้ใส่แม็กไปเนาะกันโควิดกันโควิดเนาะเดี๋ยวใส่เบอร์ผ่าไงเนาะมุมข้างหลังเนาะมุมข้างหลังนี่สวยงามดีเลยถ่ายหนูผ่าญ่เนาะผ่าที่ว่าใหญ่ที่สุดเลยนี่เจ้าว่าย่างไงทอวัดจอมเพชรเนาะผใครเคยเห็นวัดจอมเพชรเนาะอ่าอันชิญ่กว่านี้วัดจอมเพชรเหระตามที่อาตมาได้เห็น อันนี้ห้องอันรับซองเนาะในในขั้นปากเซ่ไงอันนี้เนาะมันง่ามมันง่ามนี่กำลังลงกำลังลงไปเบิ้งพระใหญ่เนาะถ่ายยีไทยหุ่นเบิ้งถ่ายคลิปเหตุเบิ้งถ่ายอย่างเป็นความทรงจังที่ดีที่ว่า ถือโอกาสได้มาอนะอปากเสียงบี่ะงะตอนนี้ฝนกัดนยๆเน่ยเดี๋ยวว้าสิครับมือเมืองสุกมากคือแม่นสีเปียกครับนี่คึ้ว่าว่าฝนกลื่มตกอก็สุดรถไปก็ไ้มีโอกาสมากะก็มาเทียบเลยจะอยกอย่ามาสดบเลย

บรรยากาศทั้งข้างเนาะก้อนปักเซเป็นธรรมศาสตร์แล้ววะธรรมศาสตร์ดีไปเขียนต่อห้อมเศร้าเหรอฟนแลนเปียก,กนหนึ่งฝุนไม่หยอกเขาลยสิฝนกับอะไรคือโอกาสใน้มานปักเซ่แหละก็ได้ถ่ายคลิปให้เบิรงถ่ายใุ่ม คนที 3, ang, ่ตามทั <h Kat il ata> ้งสองยูทูบเนาะโอเว็นเสราแล้วมาแย่งกันนะ่ะโอเว็นเสราแลวโอ้ยบนไหบนไหนบนไหนบนไหเบียคักเลยบนไหบนไหนท่านยุง โอ้ยบนไหนมุมแล้วนนะสาพอากาศฝนตกอตอนนี้ก็ตั้งคืนมาเบื้องซึ่งเนาะมาด่มเบื้องนา้ย่างย่าง ้นเสาแหละเนาะจะพายโยกเมืองพนอ้นไหลมันไหลมุมบนข้างถ้าเพื่อถลุบก็คืออ่าคือกันเนะาะหรือว่าเข้าแก๊ส,สลักนขายคือกันโอ้

จะึ้นให้เบินีกยัต้องถึงเนาะเป็นแม่งมีใช่บผเนาะโอ้สูงเต๋อ่านุ่กงมุมวันนี้งามลนวันเนาะกูสแล้ว ngang nam buồn nhưng đúng không săn lái nó.